สวัสดีจ้า ลูกข้าวเหนียวพาเที่ยวพาชมคือเก่าละจ้าพี่น้อง รอบบ่ายจ้าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดโขม เมื่อเช้านี่เก็บเห็ดปวก มาเบิ่งมาเบิ่งเปีย ตาฮักตาฮักจ้า ตะมุติมิอยู่ค่ะ นี่ บ่ เนี่ย โอ้ยหักง่ายๆเด้อจ้ะ เนี่ย มันหักง่ายมันกรอบ ใบซี่ก็หักไหมจ้ะ จุ่ม ว่าสิบ่เก็บดอกจ้ามันดอกน้อยอยู่ มาพอแล้ว คันบ่เก็บคืออื่นก็สิเก็บคือเก่า พุ่นละจ้าหมู่นึงอะ เห็นบ่พูน ว้ายกิ้งกือ ขอหน่อยนะขอเห็ดหน่อยนะ ป้าดพี่น้อง ตาสะอ่อนบ่วะ จ้ะ เห็ดตุ๊กปุ๊กอยู่ บ่มีมือตัดขาจ้ะ กำลังออกพี่น้อง นี่ พร้อมออก เป็นน้ำเป็นน้ำอยู่จ้ะ ก็เต็มตาแล้ว จ้า